สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปร ประกันโควิดและอุบัติเหตุฟรี1ปีกับ Dtac อันนี้ได้มาหลายวันแล้วเพิ่งมีเวลานั่งทำ เอามาอันนี้เขามีให้คุณใช้งานในลักษณะที่เรียกว่าคุณต้องสมัครโปรนะมีแต่ด้วยนะมีแต่ก่อนเดี๋ยวจะประกันฟรีโควิดแล้วอุบัติเหตุให้คุณฟรี1ปีแต่ว่าคุณก็ต้องเป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรอีกนิดๆหน่อยๆที่ต้องทำกรุณาฟังให้จบไม่ใช่เปิดมาปั๊บมันได้เลยไม่ใช่ แล้วสมัครเลยมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละประกันนะอันนี้จะต้องเก็บรายละเอียดและที่สำคัญเนี่ย ถ้าประกันอุบัติเหตุเนี่ย ควรจะบอกคนอื่นด้วยนะว่าทำไว้อะทำไมเหรอ เพราะว่ามันตายแล้วถึงได้ <laughs> ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าคุณทำประกันไว้แล้วมันจะไปเคลมได้ยังไงล่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่ก็ต้องคิดถึงนะจะบอกให้มาเราไปคือ คุณตายปุ๊บเขาไม่ได้เอาตังค์มาจ่ายคุณเลยนะคุณต้องไปเคลมเข้าใจป่ะนะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะต้องทำอะไรบ้างยังไงรายละเอียดเป็นยังไงนะซิมไหนใช้ได้บ้างต้องสมัครโปรอะไรเอาเข้าไปให้ครบเลย มาเราไปดูกันอันนี้ต้องบอกว่าเป็นโปรสำหรับลูกค้าเปิดซิมใหม่ของ Dtac เท่านั้นนะอันนี้ ลูกค้าเก่าไม่ได้ต้องไปซื้อเอา ฟรีๆเนี่ยสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ เราไปดูว่า เราจะต้องสมัครอะไรอันนี้เนี่ยโปรนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับการที่คุณสมัคร อินเทอร์เน็ตของเขานี่อันนี้เนี่ย ก็ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่10เมกะบิตเดือนละ200บาท30วันประกันเนี่ยมันต่ออายุอัตโนมัติ1ปีแต่โปรนี้ก็ต้องต่อ1ปีพี่ถ้าพี่ไม่ต่อโปร ไม่เติมเงินในโปรมันต่ออัตโนมัติหรือต่อโปรไม่ได้โปรไม่ต่อไปเรื่อยๆประกันก็สิ้นสุดลงโอเคมานี่ถ้าคุณสมัครโปรนี้ต้องบอกก่อนว่าซิมนี้ต้องเปิดขึ้นมา และสมัครโปรนี้ภายใน7วันเกิน7วันหมดสิทธิ์ไปซื้อซิมใหม่เลยครับผม สมัครโปรนี้ยังไงก็โดยการกดนี่ ดอกจัน104ดอกจัน682ดอกจันแล้วก็มีรหัสคนขายซะหน่อยนึงเขาให้มาก็ช่วยทำมาหากินนิดนึง แล้วก็1090078สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกทวนอีกครั้งหนึ่งสมัครโปร10เมกะบิตเนาะ200บาทเติมเงินแค่นี้ไม่ได้ต้องมีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้มีแวตมีเวิร์ดไม่ต้องไปบวกแล้วพอเติม200แล้วก็กดเลยดอกจัน104ดอกจัน682ดอกจัน1090078สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก คุณก็จะ สมัครโปรนี้แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ประกันนะพี่ยังไม่ได้ประกันโอเค <laughs> ยังไม่ได้ประกันนะอันนี้เขาบอกว่ามีความคุ้มครอง1 ปี นะแล้วก็มีอีกโปรหนึ่งที่ได้เหมือนกันก็คือความเร็วคงที่4 เมกะบิตนี่ไม่อั้น ในราคา150 บาท30 วันก็วิธีกดสมัครก็ดอกจัน104ดอกจัน681ดอกจัน109 0078สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก อันนี้เติมเงิน150 บาทก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้อันนี้โปรนี้เนี่ยเขาจะให้ถึง15 เมษายน 63 ซึ่งคิดว่าน่าจะต่อนะพี่ทำไมเป็นครึ่งเดือนแบบนี้เนี่ย รู้สึกโปรสมัยนี้เกรงอกเกรงใจมากเลยไม่กล้าให้เดือนหนึ่งเปลี่ยนโปรเร็วมากต้องคานเป็น15 วันแล้วมั้งเนี่ยสงสัยเลยอ่ะอันนี้เราไปดูรายละเอียดอันนี้เขาบอกว่า เนี่ยถึง30 เมษาข้าพเจ้าก็งงไม่หายข้างบนบอก15 เมษาข้างล่าง30 เมษา <laughs> เอาเข้าไปอันนี้มันจะต่อ12 เดือน โปรไหนซิมไหนใช้ได้บ้างยกเว้นดีกว่ายกเว้นซิม Happy Call กับทัวริสไม่สามารถสมัครโปรนี้ได้ซิม49 บาทได้ทุกอัน แล้วก็อันนี้ เขาจะบอกว่าถ้าเกิดเราลืมเติมเงินนะลืมเติมเงินก็ใช้รหัสเดิมนั่นแหละพี่เพียงแต่ว่าไม่ต้องกดรหัสคนขายแล้วนะพี่ก็ดอกจัน104 681หรือ682สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยถ้าลืมเติมเงินมันไม่สมัครไม่ทันก็ไปเติมแล้วก็กดสมัครซ้ำลงไปก็จะสมัครโปรนี้ต่อไปได้นะเขาให้สมัครได้ภายใน365วันอยู่ได้1ปีพูดง่ายๆเอากันง่ายๆเลย1ปีนะแล้วก็ได้รับความคุ้มครอง 500,000 นอกนั้นก็มีประกันอุบัติเหตุ แต่ว่ามันจะได้สิทธินั้นเนี่ยต้องทำยังไงอันนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มากกว่านอกนั้นน่าจะเป็นรายละเอียดที่ไม่ค่อยมีความน่าสนใจประกันอะไรได้บ้างมีประกันนี่ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในคุ้มครองผู้ติดเชื้อโควิด 10,000 บาท เวลาติดโควิดนะไม่ได้รักษา10,000พูดก็พูดถ้าเอามันมีก็ให้เอาโอเค โอ้โหรักษาแพงๆพูดก็พูดเถอะ แล้วก็มีค่าปลงศพ กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วย 50,000 บาทนะแล้วก็การเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะ หรือผู้พลภาพ สิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ 500,000 บาทระยะความคุ้มครองคือ30 วันแต่มันจะต่อไปเรื่อยๆเมื่อคุณต่อโปรแต่ก่อนหน้านั้นนะมันต้องทำอะไรบางอย่างด้วยนะจะบอกให้ อันนี้มีอะไรต้องดูโควิด ไม่มีนะอันนี้รับสิทธิ์ 30 วันโควิดไม่มีปัญหาตรงนี้ช่างมันเถอะเอาวิธีการดีกว่ามาเราไปดูวิธีการดีกว่า วิธีการเนี่ยเขาจะบอกว่า เปิดซิมใหม่ขึ้นมาสมัครโปร200 บาทขึ้นไปอ้าวแสดงว่าอีก150 บาทไม่ได้ประกันโควิดดีกว่า โอเค150 บาทไม่ได้ประกันโควิดนะต้อง200 บาทโอ้โหมีเงื่อนไขซ่อนข้างในลึกลับซับซ้อนเอามาแล้วก็ คุณจะได้รับ SMS นี่นี่ซิมใหม่เนาะเปิดซิมใหม่สมัครโปร200 บาทขึ้นไปก็เมื่อกี้นี่แหละ200 บาทนะ10 เมกะบิตสมัครปั๊บ คุณก็จะได้ SMS เป็นลิงก์ในการลงทะเบียน ประกันอ่ะอันเนี้ยคุณต้องกดที่ลิงก์แล้วมันจะไปเปิดที่หน้าเว็บไซต์ของ ประกันซันเดย์นะแล้วคุณก็ไปกรอกรายละเอียดให้เขาในการที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะคุณประกันคุณจะทำประกันคุณก็ต้องมีรายละเอียดใช่ไหมใครเป็นผู้รับก็มา รับสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะใครจะเป็นผู้ได้ผลประโยชน์จากการที่คุณตายอ่ะพูดง่ายๆก่อน เอ๊ะพูดแล้วมันเหมือนแช่งยังไงไม่รู้คนไทยไม่ค่อยชอบเรื่องนี้นะอาจจะไม่เป็นไรเอาให้มันชัดๆคุณก็ไปกรอกให้มันเรียบร้อยรายละเอียดนะคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่อะไรเขาให้กรอกอะไรก็กรอกแล้วคนที่ได้รับตังค์หลังจากคุณประสบอุบัติเหตุหรือป่วย อะไรอย่างเงี้ยใครอะไรเงี้ยคุณก็ไปกรอกก็แล้วกันเขาน่าจะถามคุณนะ แล้วเมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้รับ SMS ยืนยันถึงจะสำเร็จเสร็จสิ้นในการสมัครนะจ๊ะ อันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมว่าต้องสมัครไม่ใช่ไม่สมัครก็จะได้ไม่ใช่เปิดซิมปั๊บได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่และที่สำคัญเอาเวลาไปเคลม ก็ต้องรู้ด้วยนะประกันอยู่ตรงไหน <laughs> บริษัทประกันอยู่ไหนไปเคลมเนี่ยไปเคลมที่ไหน เขาไม่ได้ว่า เขาจะรู้ว่าคุณป่วยเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้เอาเงินมาจ่ายคุณเลยอันนี้คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเข้าใจบอนะแล้วก็SMS คุ้มครองโอ้ช่างเถอะอันนี้ก็เป็นหน้าจอของเว็บไซต์เขา capture หน้าจอมาให้เราดูแล้วก็ดูว่าหน้าจอเป็นแบบนี้มันแตกเหลือเกินนะตะแบก แหวกมาไม่เห็นตัวอักษรเลยแต่ก็นะเขาก็ให้คุณได้รับประกันก็ประกันฟรีๆไม่มีอะไรก็สมัครก็โอเคนะผมว่าโอเคก็ให้คุณสมัครฟรีมันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรก็แค่ไปกรอกรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์เขาหน่อยแล้วกันแล้วที่สำคัญเนี่ย ได้แค่โปรนี้เท่านั้นนะ200 บาท10 เมกะบิต150ไม่ได้โปรนี้โอเคไหมคือไม่ได้รับประกันจะรับประกันก็ต้องไปสมัครโปร200ก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากมายก็ ผมว่าโอเค ก็ให้คุณฟรีอ่ะ ก็เพียงแต่วุ่นวายนิดหน่อยก็มันต้องกรอกรายละเอียดนะพี่จะทำประกันพี่ไม่กรอกรายละเอียดเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรมันจะขนาดนั้น อันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับโปรที่ dtac ก็ใจดีมีให้กับลูกค้าใหม่ แหมพูดแล้วแสลงใจ <laughs> กำลังจะคิดถึงลูกค้าเก่า แล้วลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะโหพี่ก็นะเขาก็ต้องประกันมันต้องใช้เงินนะพี่ลูกค้าเก่าก็นะก็พี่ไปซื้อใหม่ก็แล้วกัน เอามาฝากกันประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ